สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช อดีตหัวหน้าพรรครักประเทศไทยนายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ระบุว่าต้นเหตุ DSI ตบทรัพย์จีนเทา เรื่องเริ่มจากวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สถานกงสุลใหญ่นาอูรูประจำประเทศไทยส่งหนังสือให้อธิบดี DSI ช่วยตรวจสอบบ้านพักของกงสุลใหญ่เพราะเจ้าของบ้านที่ให้เช่าร้องเรียนมาที่สถานกงสุลว่ามีรถเข้าออกมากและเป็นคนจีนเข้าออกถึงตีสามตีสี่ รบกวนผู้พักอาศัยข้างเคียงเดือดร้อน สถานกงสุลใหญ่นาอูรูจึงตรวจสอบบ้านหลังดังกล่าวพบว่าไม่ใช่บ้านกงสุลใหญ่ของนาอูรูจริงแต่กลับเป็นของพวกจีนเทาดูเอาละกันพวกนี้ทำกันยังไง จีนเทาใช้รถตู้โตโยต้า อัลพาร์ดสีดำหมายเลขทะเบียนกไก่ขีดห้าเก้าหนึ่งศูนย์ศูนย์ห้ากรุงเทพมหานครเป็นป้ายสีฟ้าตัวอักษรสีขาวแต่ความเป็นจริงรถประจำตำแหน่งของกงสุลใหญ่นาอูรูเป็นยี่ห้อโตโยต้าเอสติมา L สีดำทะเบียนเดียวกันเป๊ะ พวกจีนเทาปลอมถึงขนาดป้ายทะเบียนแล้วไปแปะบนรถตู้อัลพาร์ดแทน ตราประทับของสถานกงสุลนาอูรูบนสัญญาเช่าบ้านตรวจสอบแล้วไม่มีบันทึกรายงานการนำตราประทับไปใช้จีนเทาทำได้อยู่แล้วแม้แต่ปลอมตราประทับของสถานกงสุล ลายเซ็นบนสัญญาเช่าบ้านเป็นการปลอมลายเซ็นของกงสุลใหญ่ที่ย้ายออกจากตำแหน่งไปแล้ว ดังนั้นต้องทราบว่าสถานกงสุลใหญ่ขอให้อธิบดี DSI ช่วยตรวจสอบบ้านหลังนี้ว่ามีใครมาสวมรอยเช่าแต่เจ้าหน้าที่ DSI ชุดปฏิบัติการดันทำตัวนอกคอกเสียเองเห็นเงินแล้วตาลุกวาวเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าพวกจีนเทาอ้างไปหมดปลอมได้ทุกอย่างและพร้อมยอมจ่ายเต็มที่เพื่อหลุดรอดคดี ท่านอธิบดี DSI จึงไม่ทราบว่าลับหลังท่านเจ้าหน้าที่ DSI ไปร่วมมือกับตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่งตีกินเสียอิ่มโดยที่ท่านไม่รู้เรื่องเหมือนส่งอ้อยเข้าปากช้างแท้ๆ โดยก่อนหน้านี้นายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์อดีตหัวหน้าพรรครักประเทศไทยโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook พร้อมคลิปวิดีโอระบุว่าเรื่องจีนเทาผลประโยชน์เงินมากกล้าจ่ายจึงหลุดรอดไปได้ทุกครั้งครั้งนี้อ้างเป็นบ้านพักกงสุลใหญ่นาอูรูประเทศนาอูรูเป็นเกาะกลางมหาสมุทรแปซิฟิกมีพื้นที่ ยี่สิบเอ็ด ตารางกิโลเมตร มีจำนวนประชากรเพียง หนึ่งหมื่นหกร้อยเจ็ดสิบ คนน้อยเป็นอันดับสองของโลกเป็นแหล่งของพวกจีนเทานิยมไปแปลงสัญชาติใช้พาสปอร์ตนาอูรูในการทำธุรกรรมหรือเดินทางโดยบ้านหลังดังกล่าวจีนเทาใช้เป็นที่ทำพาสปอร์ตและวีซ่าปลอมของประเทศนาอูรูแต่อ้างว่าเป็นบ้านพักกงสุลใหญ่นาอูรูเหตุเกิดวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า DSI ประสานไปที่รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเพื่อให้ขอศาลออกหมายค้นบ้านโดยยังไม่ได้ตั้งเลขคดี พอศาลออกหมายค้นให้ DSI ก็ขอกำลังตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่งและมีทหารหนึ่งนายเข้าร่วมค้นบ้านพบคนจีนสิบเอ็ดคนมีหมายแดงจากประเทศจีนและมีหนึ่งคนหนีมาจากจินหลิงพบเงินสดแปดล้านบาทแต่กลับโลภยักเอาไว้ ห้าจุดห้า ล้านบาทนำส่งบันทึกไว้แค่ สองจุดห้า ล้านบาท ห้าจุดห้า ล้านแบ่งกันระหว่าง DSI กับหนึ่งเก้าหนึ่งแต่ยังแบ่งไม่ลงตัวจึงให้จีนเทาไปเอาเงินสดมาอีกสี่ล้านนัดให้เอามาส่งที่ปั๊มน้ำมัน DSI ให้ล่ามจีนที่พามาด้วยไปนำเงินสี่ล้านในถุงกระดาษหิ้วออกมาจากปั๊มจาก ห้าจุดห้า ล้านขอเพิ่มอีกสี่ล้านรวมเป็น เก้าจุดห้า ล้านนำไปจัดสรรโดยโทรศัพท์แจ้งไปที่ท็อปเจ้าหน้าที่ระดับสูง DSI ว่าได้เงินเรียบร้อยแล้วจากนั้นก็ปล่อยตัวจีนเทาไปทั้งหมด งานนี้ให้ติดตามว่าใครเกี่ยวข้องอย่างไรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติทราบเรื่องร้องเรียนจากปปป.แต่ที่ปปป.ขี้เกียจทำเพราะปวดหัวกับเรื่องอธิบดีอุทยานยังทำสำนวนไม่เสร็จปัดไปให้บิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานจัดการแทนส่วนข้อมูลมาจากวงในอีกเหมือนเคยอธิบดี DSI ถึงเวลาทำความสะอาดบ้านครับเป็นเรื่องเฉพาะบุคคลที่ต้องจัดการตัวองค์กร DSI ยังมีประโยชน์ในการจัดการทั้งพนักงานออนไลน์ฟอกเงินนอมินีวงเงินสูงต้องตรงไปตรงมาอย่าให้เจ้าหน้าที่เพียงบางคนทำให้องค์กรพังเรื่องจีนเทาผมขออย่าไปยุ่งเพราะตอนนี้จีนบุกไทยหนักแม้แต่ร้านอาหารแถวเยาวราชห้วยขวางขยายกิจการหลายสาขาจนคนไทยสู้ไม่ได้ อาชีพบางอย่างเขาสงวนไว้สำหรับคนไทยตามกฎหมาย หากไม่เอาจริงต่อไปคนจีนรุ่นใหม่เข้ามากวาดเรียบแม้แต่มหาวิทยาลัยไทยยังถูกทุนจีนซื้องานนี้ไม่ยากครับท่านอธิบดีนิ้วไหนร้ายก็ตัดทิ้งไป การแฉสำหรับผมเป็นศิลปะบางคนพยายามเลียนแบบแต่ไปไม่ถึงเรื่องจึงเงียบไม่ใช่ผมอยากจะทำรู้ว่าชักแก่เกินไปแล้วกะว่าจะพักไปเที่ยวทะเลเสียหน่อยดันให้ผมต้องออกมาแฉอีกเพลาๆกันบ้างเถอะนี่ใจคอจะไม่ให้ผมได้พักบ้างเลยหรือไง ก่อนหน้านี้นายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ระบุว่ายึดทรัพย์ตู้ห่าวหมื่นล้านการทลายจินหลิงที่มีนายตู้ห่าวเป็นผู้ต้องหารายสำคัญยึดอายัดทรัพย์สินไปแล้วประมาณ ห้าพันสามร้อยสี่สิบห้า ล้านบาทและยังมีทรัพย์สินให้ยึดต่ออีก สามพัน ล้านบาทรวมประมาณ แปดพันสามร้อยสี่สิบห้า ล้านบาทหากเป็นเงินที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดคุณสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมชี้แจงว่าผู้ชี้เบาะแสอย่างนายชูวิทย์จะได้เงินรางวัลนำจับ ห้าเปอร์เซ็นต์ จากยอดทั้งหมด ผมจึงขอใช้โอกาสนี้ชี้แจงแถลงไขให้ประชาชนทราบว่าหากผมได้รับรางวัล ห้าเปอร์เซ็นต์ จริงจากยอด แปดพันสามร้อยสี่สิบห้า ล้านบาทจะตกอยู่ประมาณ สี่ร้อยสิบเจ็ด ล้านบาทขอยืนยันไว้เป็นสัญญาประชาคมตรงนี้ว่าจะขอนำเงินจำนวนนี้ทั้งหมดบริจาคเป็นกุศลผลบุญให้แก่คนไทยทั่วประเทศตามโรงพยาบาลทั่วประเทศโดยไม่ขอนำเงินใส่กระเป๋าใช้ส่วนตัวแม้แต่บาทเดียวผมมีมากพอแล้วลูกหลานก็มีให้หมดแล้วผมเคยทำอะไรไว้ตอนนี้เป็นองคุลิมานกลับใจ ขอทำงานคืนให้สังคมตอบแทนโดยไม่หวังผลใดๆตามที่เคยบอกไว้กับสังคมสาธารณะสิ่งที่ทำไปต้องการให้ประชาชนได้เรียนรู้เข้าใจถึงการต่อสู้ครั้งนี้เป็นตัวอย่างให้ได้จดจำว่าไม่ใช่แค่แฉเปิดโปงเท่านั้นแต่การจะทำให้ภาครัฐหันมาเอาใจใส่แก้ไขปัญหาอย่างจริงจังต้องใช้แรงกดดันของสังคม ขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจแต่ผมถือว่าหน้าที่นี้เป็นพลเมืองของทุกคนที่ต้องช่วยกันไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งเพราะยาเสพติดเป็นปัญหาใหญ่และกระบวนการเกี่ยวพันไปถึงแหล่งผลิตที่อยู่นอกประเทศไทยเรายังไม่มีทางหยุดได้ยกเว้นจะจัดการที่ต้นตอ นายตู้ห่าวและเครือข่ายเป็นคนต่างชาติที่อาศัยผืนแผ่นดินไทยทำมาหากินจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องจัดการตามกฎหมายไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างขั้นตอนสอบสวนของตำรวจและอัยการจบสิ้นลงจากนี้อัยการสูงสุดจะเป็นผู้ลงนามสั่งฟ้องตามกระบวนการศาลยุติธรรมต่อไปหวังว่าประชาชนจะประสบชัยชนะร่วมกันอย่างน้อยมันเป็นสิ่งที่ชี้ให้เห็นว่าคนทำผิดร้อยครั้งแม้หลุดรอดไปได้ทุกครั้งแต่เมื่อพลาดเพียงครั้งเดียวเราสามารถล้มกระดานได้ทั้งหมด